สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับครับก็นะครับ ก็เนื่องจากนะครับผมเนี่ย ได้บิลค่าไฟมานะครับนี่ครับ ซึ่งถ้าใครที่ จ่ายผ่านแอปมือถือนะครับผม ผ่านแอปพลิเคชันมือถือนะครับ มันจะได้สองใบนะครับให้มานะครับ ใบแรกก็คือเป็นใบเสร็จนะครับ ใบแรกก็เป็นใบเสร็จครับ ใบที่สองก็จะเป็นใบที่ใช้ ไปสแกนเพื่อชำระนะครับ ทีนี้ ประเด็นก็คือ บาร์โค้ด ที่จะใช้ชำระนะครับของผมมันจะเป็นอย่างนี้ครับ มันเปียกน้ำครับก็คือมันเปียกน้ำ เป็นเวลาหลายวัน แล้วก็ ทำให้มันติดกันนะครับเนี่ยมันติดกันนะ เออเนี่ยมันแกะไม่ได้นะเนี่ย ถ้าผมแกะไปเนี่ยมันบาร์โค้ดมันอาจจะขาดนะครับผมอาจจะต้องไปจ่ายที่การไฟฟ้าแทนนะครับ ซึ่ง เออผมก็ลองดูว่า เอ๊ะถ้าผมสแกน โดยที่มันติดกันอย่างเงี้ย โดยใช้แอปพลิเคชันนะครับอย่างพวก แอปแบงก์ต่างๆนะครับใช้ สแกนว่ามันจะจ่ายได้ไหมนะ ปรากฏว่า มันขึ้น ละขึ้น จำนวนราคา ให้เราดำเนินการชำระต่อนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองชำระดูนะครับว่ามันจะชำระได้ไหมนะครับ
อ่า นี่นะครับ ก็ตอนนี้ผมเข้ามาที่แอปของ เอส ซี บี นะครับเพื่อชำระค่าไฟนะครับ ทีนี้ผมก็มาที่ จ่ายค่าน้ำค่าไฟนะครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ผมจะเอามาสแกนนะครับ นะครับ โดยที่ผมไม่ได้แกะออกนะครับมันยังติดติดกันอยู่ เนี่ยครับ อลองสแกนดูนะครับ อันนี้บาร์โค้ดนะครับ เป็นบาร์โค้ดสั้นนะครับ นี่นะครับ แปดสิบสามบาทครับ ชำระนะครับ ก็แสดงว่าอ่า มัน สามารถชำระได้นะครับ ผมลองดำเนินการชำระนะครับ จำนวนค่าไฟก็ตามที่ การไฟฟ้าแจ้งมานะครับก็แปดสิบสามบาทเก้าสิบสี่สตางค์ครับ เงินก็ เลือกบัญชีให้ถูกต้องแล้วก็ชำระนะครับ ถ้าเงินผมมันก็เหลือแค่นี้นะครับ ถ้าใครอยากให้เงินในบัญชีผมเยอะขึ้นก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ <laughs> ผมจะได้มีเงินในบัญชีเยอะขึ้นหน่อย <laughs> พอจ่ายค่าไฟนะครับ โอเคนะครับ เราก็ตรวจสอบ เรียบร้อยแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลนะครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ดูที่ชื่อนะครับ ชื่อ ชื่อตรงนี้มันตรงกับบ้านเลขที่ที่เราจะจ่ายหรือเปล่านะครับ ถ้าตรงก็ กดยืนยันไปเลยนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ นะครับ เสร็จนะครับ
อ่าเป็นไงบ้างครับ ก็ สรุปได้ว่านะครับ มันจ่ายได้นะครับ ถ้าสมมติว่าของใครที่มันติดกันอย่างนี้นะครับ ให้ลองให้ลองอ่าสแกนดูก่อนครับ อย่าเพิ่งไปเสี่ยง ไปเสี่ยงฉีกตรงนี้นะครับ มันจะเป็นบาร์โค้ดที่เป็นบาร์โค้ดสั้นนะครับ บาร์โค้ดยาวมันจะไม่ใช่นะครับ บาร์โค้ดสั้นมาอยู่แถว ตรงกลางๆหน่อยนึงนะครับ แถวๆเนี้ย นะครับ ก็ลองสแกนดูนะครับสำหรับใครที่เปียกน้ำแล้วก็ติดกันนะครับ แกะไม่ได้นะครับ ลองจ่ายผ่านแอปมือถือนะครับ แต่ถ้าใครฉีกขาดแล้วก็ ต้องไปจ่ายที่การไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ฝากไว้นะครับทิปเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับบิลค่าไฟของใครที่ติดกันนะครับ ผมที่ติดกันนะครับ ลองใช้แอปสแกนดูนะครับ ถ้าบางทีแสงมันน้อยอ่ามันสแกนบาร์โค้ดไม่ได้ให้ลองยกขึ้นหน่อยนะครับ ยกขึ้นแล้วก็ส่องส่องขึ้นไปข้างบนหน่อยให้ให้มันโดนแสงนิดนึงนะครับ มันจะได้อ่านบาร์โค้ดจะได้ทะลุกระดาษขาวๆไปได้นะครับนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ก็อย่าลืมกด ไลค์กดถูกใจให้ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มันมีประโยชน์นะครับผมขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บาย เราจ่ายเสร็จแล้ว ลองฉีกดูซิมันจะ มันจะขาดไหมนะครับ ตรงบาร์โค้ดจะอยู่ตรงนี้นะครับ แควก แควก เรียบร้อย <laughs> ขาด